คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Huawei Pura 70 Ultra นะครับที่มีการเปิดตัวไปแล้วเนาะโทรศัพท์มือถือเรือธงกล้องเทพตัวท็อปล้ำสุดด้วยเลนส์ขยับได้นะครับและเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วเต็มๆ เริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน วันนี้นะครับได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Huawei Pura 70 Series คือเปิดตัวมาเมื่อประมาณไม่กี่วันก่อนนะครับ มาถึง 4 รุ่นแหละ ได้แก่ Pura 70 Pura 70 Pro Pura 70 Pro Plus และ Pura 70 Ultra นะครับ คือตัว Ultra นี่สวยมากนะครับ ตามสไตล์คอนเซปต์ก็คือตัวท็อปอะไรอย่างนี้เนาะ มี4สีนะครับ คือสีเขียว สีดำ แล้วก็สีน้ำตาล แล้วก็สีขาวนะครับ ในฐานะมือถือตัวท็อปนะครับอัดแน่นในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะชุดกล้องหลังทั้งหมดถึง 3 ตัวด้วยกันประกอบด้วยเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล โดยเซ็นเซอร์กล้องขนาดใหญ่ที่ 1 นิ้วนะครับพร้อมกับระบบกันสั่นนะครับที่เซนเซอร์ Shift OIS นะครับ และกล้อง Ultra Wide 40 ล้านพิกเซล Periscope 50 ล้านพิกเซล ซูม 3.5 เท่า Optical Zoom นะครับ 100% Digital Zoom นะครับ ถ่ายได้ทุกระยะใกล้และไกลนะครับ ส่วนในส่วนของกล้องอีกตัวหนึ่งก็คือกล้องหน้านะครับให้ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล นอกจากนี้นะครับยังมีในเรื่องของฮาร์ดแวร์ที่ช่วยให้ Huawei Pura 70 Ultra ตัวนี้เนี่ยขออภัยถ้าอ่านผิดนะ แล้วก็ ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยกลไก อ่านว่า Letting นะครับ Letting Telescopic Lens นะครับ Sexual นะครับ ขออภัยอ่านว่าอะไร Stretchable นะครับที่ทำให้ตัวเลนส์เนี่ยยื่นออกมานะครับคล้ายกับกล้องโทรทัศน์ โดยตัวหัวเว่ยเนี่ยเคลมว่ากลไกจะมีความทนทานสูงนะครับสามารถขยับได้ถึง 300,000 ครั้งเลยทีเดียวเว้ยคือเลนส์มันขยับได้อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยที่ช่วยเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น Super High Speed Flash Shooting นะครับซึ่งเร็วแค่ไหนก็ถ่ายเห็นอะไรเงี้ยเนาะเวลาจับภาพรถวิ่งนะครับอันนี้ก็ทำได้เป็นอย่างดีเลย หน้าจอเป็น LTPO OLED 6.8 นิ้ว Full HD Plus นะครับความสว่างดันได้สูงถึง 2,500 nit พร้อมกับรองรับคอนเทนต์นะครับ HDR ให้แรมมา 16 กิกนะครับ รอมหน่วยความจำ 512 ไปจนถึง1 เทราไบต์นะครับ แบตเตอรี่ 5,200 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 100 วัตต์ ไร้สาย 80 วัตต์ครับ นอกนี้ยังเชื่อมต่อดาวเทียมนะครับต่างๆมากมายเลยนะฮะที่ดี แล้วก็ในเรื่องของชิปเซ็ตนะครับจะเป็น Kirin 9010 Octa Core ความเร็ว 2.3 GHz ประมวลผลกราฟิกเป็น Meron 910 นะครับ ขออภัยถ้าอ่านผิดนะ Huawei Pura 70 Ultra นั้นมีเปิดตัวในประเทศจีนแล้วนะครับเริ่มต้นที่แรม 12 กิกหน่วยความจำ 512 อยู่ที่ 9,999 หยวนหรือประมาณ 51,000 บาทครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นละที่มา คือชอบที่เขาแบบมีเทคโนโลยีใหม่ๆออกมาเนาะก็อยากรู้เหมือนกันว่าเทคโนโลยีตัวนั้นเนี่ยจะทำได้ดีมากแค่ไหนนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย